ตอนที่ 5 ไฟใต้เถ้าเงียบ รุ่งสางมาถึงพร้อมสายหมอกที่เกาะเหนือปลายต้นข้าว ใต้เงาไม้ใหญ่ริมทุ่ง
ขุนพลเดินผ่านหมอกยามเช้า เข้าสู่ลานเรือนของแม่คำอ่อน เพื่อขอพูดความในใจต่อหน้าท่านแม่ของหญิงคนรัก แต่ในเรือนกลับมีขุนสายืนรออยู่แล้ว
ไอ้ขุนพล เจ้ารู้หรือไม่ว่าในเมืองหลวงข้าถูกขนานนามว่า ขุนผู้ไร้พ่าย ใครคิดขวางข้าไม่เคยมีใครรอด
ข้าไม่ขวางทางท่านดอก ข้าเพียงยืนอยู่ข้างทางของผู้ที่ข้ารัก
<laughs> ไอ้ขุนพล เอ็งช่างมีคำพูดดีนัก เช่นนั้นข้าขอถามตรงๆ เจ้ายินดีแลกชีวิตของเจ้ากับศักดิ์ศรีของพุทธซ้อนหรือไม่
ข้าขอร้องพวกเจ้าทั้งสอง อย่าทำลายเรือนนี้ด้วยความโกรธเลย ข้าเสียลูกชายไปคนหนึ่งแล้ว ข้าไม่อยากเสียลูกอีกคน ทั้งที่เขายังไม่ได้เกิด
คำพูดของนางซ่อนความตะลึงในใจทั้งสองฝ่าย ความลับของครอบครัวเริ่มเผย